สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินพร้อมสวนแบบสไตล์โคกหนองนา เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดหนีความวุ่นวายนะคะ มาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ในสไตล์ของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ บนพื้นที่ 2 ไร่ 2 งาน 70 ตารางวานะคะ เจ้าของขายเองค่ะ ยื่นกู้ได้ด้วยนะคะ เข้าธนาคารได้หรือจะซื้อสดก็มีส่วนลดและฟรีโอนให้ด้วยนะคะทุกท่าน ในราคา 1,800,000 บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ค่ะ เจ้าของต้องการขายเพราะไม่มีเวลาไปดูแลนะคะ โทรนัดดูสถานที่ได้เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะทุกท่าน อยู่ที่ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ อยู่ใกล้วิทยาลัยการอาชีพองครักษ์ 4.1 กิโลเมตร อยู่ใกล้โลตัส ตลาด เรือนจำ ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ โรงเรียนกีฬา โรงพยาบาล เขื่อน และวัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากไปใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ สนใจแปลงนี้ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วยค่ะทุกท่าน อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลจากผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดไลน์ไปตามเบอร์โทรก็ได้ค่ะ หรือจะชมพื้นที่จริง นัดวันอาทิตย์ได้เลยนะคะทุกท่าน เจ้าของสะดวกเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ สนใจติดต่อโดยตรงค่ะ วันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ